คำสอนเตือนใจจากพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก จงเป็นตะเกียงให้กับตัวเอง จงตื่นอยู่เสมอ จงเดินไปตามทางแห่งหลักธรรมที่ได้เรียนรู้ จงตั้งสัมมาสติให้มั่น จงอยู่กับตัวเอง จงอย่าเดินตามผู้อื่น แปลความได้ว่า หนึ่ง จงเป็นตะเกียงให้กับตัวเอง ท่านหมายถึงให้เรานั้นรู้จักพึ่งพาปัญญาในใจของเราเอง อย่ารอให้ใครมาชี้นำตลอดเวลา เพราะธรรมะไม่ได้อยู่แค่ที่ครูบาอาจารย์สอนเท่านั้น แต่อยู่ในใจที่รู้เท่าทันตัวเอง การเป็นตะเกียงของตัวเอง คือการมีกำลังสติ มีสมาธิเป็นฐาน และมีแสงสว่างของปัญญานำทาง ไม่หลงตามกิเลสตัณหาอุปาทานง่ายๆ สอง จงตื่นอยู่เสมอ คือการไม่ปล่อยใจให้หลับไหลไปกับความเคยชิน หรืออำนาจของกิเลส รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความหลง ความอยากเข้ามาครอบงำใจ ผู้ที่ตื่น คือผู้ที่มีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงอยู่ในอดีต และไม่มัวเพ้อถึงอนาคต สาม จงเดินไปตามทางแห่งหลักธรรมที่ได้เรียนรู้ ท่านหมายถึงให้ใช้สิ่งที่เข้าใจ จากการเรียนรู้หลักธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่แค่ฟังหรืออ่านเท่านั้น แต่ต้องนำมาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน เดินตามทางแห่งศีล สมาธิ ปัญญา ด้วยความเข้าใจ สี่ จงตั้งสัมมาสติให้มั่น สติคือสิ่งที่คอยเตือนใจให้รู้ว่าขณะนี้กำลังคิดอะไร กำลังทำอะไร และอยู่ในสภาวะใด การตั้งสัมมาสติให้มั่น คือการฝึกให้รู้ตัวอยู่เสมอ เห็นอารมณ์ที่เกิด โดยไม่เผลอเข้าไปเป็นกับมัน เมื่อสติสมาธิมั่นคง ปัญญาก็จะเกิด และใจจะไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งรอบข้าง ห้า จงอยู่กับตัวเอง ท่านไม่ได้หมายถึงให้หนีผู้คน แต่หมายถึงให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมารู้กาย รู้ใจ ไม่ส่งออกไปวุ่นวายกับสิ่งภายนอก อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้ตัว เพราะใจที่อยู่กับตัวเอง คือใจที่สงบและเห็นความจริงได้ หก จงอย่าเดินตามผู้อื่น ท่านหมายถึง อย่าหลงตามความเห็น ความเชื่อ หรืออารมณ์ของคนอื่นโดยไม่พิจารณา อย่าเดินตามสิ่งที่โลกนิยม แต่ให้เดินตามทางที่ธรรมะสอน คือทางแห่งความรู้เท่าทัน และความไม่ประมาท ทั้งหกข้อคือข้อคิดข้อเตือนใจจากคำสอนนี้ ให้เรารู้จักกลับมาอยู่กับใจของเราเอง โดยให้เราหมั่นฝึกฝนใจตัวเอง ให้มีแสงสว่างจากสติ กำลังจากสมาธิ และให้เราเดินตามทางแห่งปัญญา เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครนำทางเราได้ตลอดไป นอกจากใจที่ตื่นรู้ของเราเอง